โปรอ้อยอายุหกสิบกว่าแล้ว แต่โปรอ้อยไม่มีตีนกาเลย วันนี้โปรอ้อยจะมาสอนวิธีนวดลดตีนกาให้นะคะ นวดยกตีนกาทำแบบนี้นะคะ ทาครีมลงไปที่ตีนกาตรงนี้ตรงร่อง นวดวนยกขึ้นแบบนี้นะคะเนี่ย นวดเป็นวงกลมยกขึ้นแบบนี้เนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ดึงขึ้นดึงเฉียงเฉียงขึ้นแบบนี้ค่ะเนี่ยตามตามหางคิ้ว แบบนี้ว่าจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่ง สอง เนี่ยตอนยกยกขึ้นแบบนี้สาม สี่ ก็ยกขึ้นแบบนี้ เฉียงขึ้น ปรับกดนิดนึง อ่ะแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ ดึงขึ้น สองครั้ง สามครั้ง นี่นะคะ ตาจะยกขึ้น ถ้าใครอยากหน้าเด็กเหมือนโปรอ้อยโปรอ้อยมีคอร์สสอนนวดหน้าตัวเองออนไลน์ทุกคนสามารถเรียนและเอาไปทำด้วยตัวเองที่บ้านได้ตอนนี้ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทโปรอ้อยให้โปรโมชั่นพิเศษ สี่พันเก้าร้อย บาทถ้าใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอด แอดโปรอ้อยหรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง แปด สอง สี่ เก้า ห้า คอร์สออนไลน์สอนนวดหน้าเด็กด้วยตัวเองสนใจทักมานะคะ